รับรองว่าเมนูนี้
อื้อหือ กล้องโทรศัพท์ไป
วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง และเพื่อการถ่ายทอดวิถีชีวิตสู่คนรุ่นใหม่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องได้รับคำแนะนำ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ วันนี้พบกับอามิโก้อีกแล้วนะครับ กับรายการกินข้าวป่า
พบกันนะครับ วันนี้กับรายการกินข้าวป่านะครับ วันนี้เรามีเมนูอะไรมาทำ
เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนสปาเกตตี้อะไปดูฝรั่งเขาทำ
มันเป็นไงอ่ะเราเรียกชื่อเมนูไม่ถูกนะแต่เป็น
ถ้าจะบอกว่า meatball ก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นหมูไง
เขาจะเอาแบบ เอาเนื้อมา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 หมักแล้วก็ทำเป็นก้อนๆนะแล้วก็ทอดก็เอาเส้นพาสต้าน่ะลงไปผัดผัดผัดกับพวกซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสปาเกตตี้เนาะ
ก็เหมือนกับสปาเกตตี้อะ เออ
แต่ว่าจะใช้ไอเนี่ยเป็นก้อนปั้นเป็นก้อนเลย
เป็นเนื้อหมู
ใส่ชีสด้วย
แล้วเป็นเนื้อหมู
เรียกว่าอะไรทักอย่างอ่ะถ้าถ้าเราให้ตั้งชื่อเป็นเมนูของเราเอง pork
Pork ball
pork ball มันต้องเป็นชื่อภาษาไทยดิอ่ะถ้าเกิดว่าจะให้ตั้งชื่อเป็นของพวกเราเองเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีเอาชื่อแบบไทยๆหน่อย
หมูระเบิด
หมูปั้นไหม
หมูปั้นนี่
หมูก้อน ก็จะมีวัตถุดิบของเราหลักๆก็จะเป็นเนื้อหมูนี่แหละแล้วก็ชีสแล้วก็เป็นผักทั่วไปแล้วก็เป็นมะเขือเทศกับซอสมะเขือเทศนะแล้วก็เครื่องปรุงทั่วไปแหละ
เครื่องปรุงทั่วไปใช้ตามบ้านมีอะไร ที่เราเตรียมมาก็จะมีพริกไทยรสดีแล้วก็เกลือ
อืมประมาณนี้หลักๆอาจจะปรุงเพิ่มเราลองชิมดูเพราะมันมีซอสมะเขือเทศกับมะเขือเทศเป็นเป็นวัตถุดิบหลักอยู่แล้วในการให้รสชาตินะ
อ่า อันนี้เราทำตามใจฉันนะครับ
เออ เราไปดูเลย
ตอนนี้ผมกำลัง ก่อไฟ
เออเราใช้อะไรใช้น้ำมันใช้น้ำมันเก่า
ใช้น้ำมันเก่าครับ
ที่เคยใช้แล้วอ่ะแล้วก็มาชุบทิชชู่นิดนึงแล้วก็มาจุดไฟ
ไป
หน้าคอมพิวเตอร์ ไฟลอยคอยแฟน เห็นด้วยกัน เอาพัดลมแดงมาหน่อยนิวอยู่ในห้องอยู่ในห้อง ขอโทษ ต้มเส้นเสร็จแล้วเราค่อยกรองตักขึ้นมา
ฆ่าเชื้อหน่อย นี่แหละพอดีเดือดเดือดไวๆเดี๋ยวก็ยืดก่อนลงกระทะครับ
เราหน้ามาใส่
เนี่ย เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดก่อนนะเอาว่า
ให้เดือดก่อนค่อยเอาหมูไอ้ค่อยเอาเส้นใส่ใช่ไหม
รอให้น้ำเดือดครับ ใช่
ก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีส
ขอเฮ้ยกูจะลงตรงไหนดีวะ
เราใช้นี้เท่าไหร่วะ
แล้วเราก็จะมาปั้น
ปึ้ม
นะ เราก็จะใส่เกลือไปตามปริมาณหมู หนึ่งกิโลเราก็กะดูเอาครับว่า
เราก็ใส่
มันควรใส่เท่าไหร่
เกลือใส่เท่าไหร่
สามขีด
นี่แหละ
ช้อนหนึ่งไหม
เหรอ
เออ
น้อยไหม ก็พอดี
ว่าหมูมันจะเค็มนะเพราะมันเกลืออันนี้เกลือเก็บ พริกไทยก็ใส่เยอะได้นะ
เออ
สองไหม
สามเลย
เออ
ดี
อันนี้ต้องอันนี้ ช้อนหนึ่ง แต่ว่ายายนั้นใส่โคตรเยอะเลยนะที่เราดูเลยนะ
มันอร่อยนะรสดีมันอร่อย
แต่มันอาจจะไม่ใช่รสดีก็ได้
แถมแถม
อ่ะอีกอีกนิดนึง
นี่แหละก็หอม
นั่นแหละ
ดังเลย
ตอนนี้อยู่ขั้น
ซอสผงซอสหอยอะไรเราจะใส่ไหม
ไม่ใส่หรอก
ไม่ใส่ใช่ไหม
มันจะเปียกเกินไป
สูตรเรา
มันจะไม่เละก่อนลงเลย
อ่า ซอยนี่มาผักชีฝรั่ง
กลายเป็นเมื่อไหร่
อุตส่าห์ไปหาซื้อมา
ไม่ล้มเลิกด้วยนะ
หอมเปย์มาถึงอันนี้เลยเฮียลาบหมูปั้น
เออ
นั่งถูกที่มัน
สูตรเรานะครับ ตามใจฉัน
ที่เด็ดมันจะไปอยู่ตรงชีสนั่นแหละที่เนี่ย
มันจะไม่เป็นลาบพอชีสกับซอสมะเขือเนี่ย
อืม โอ้ไม่ใช่
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้มเส้น
นี่ครับต้มเส้นไว้ ระหว่างรอเขาซอย
ไปจวดเลย และ
น้ำกระเด็นลงมาหมดเลย
สะดุ้งเอาน้ำมาเพิ่มไหมสักขวดไหม
โมไปนะ
เอามาขวดเดียวเหรอเมื่อกี้นี่
เออ
เขาบอกขี้ข้านเลย
เป็นสี่เหลี่ยมเหรอ
เออ
เอาชีสมาลง
มีดอะไร
โอ้ให้ละเอียดตามจริงก็ใช้ใช้มือ
มึงขี้เกียจใช้มือหรือ
กระจายหมดเลย
แล้วก็จะเอาชีสมาลงแล้วก็ใส่หอมลงไปนิดหน่อยแล้วก็บดให้มันเข้ากัน
จะลงลงทั่วหรือว่าที่เดียว
เออที่เดียว มึงลงมาดิเฮ้ย
ดื้อเหรอ
หรือว่าความร้อนก็อุ้ยอุ้ยไฟหนังกูหลุดอีกแล้ว
ใช้มือนะล้างล้างมือแล้ว
แบ่งมาสักหน่อย
แม่งมาเป็นก้อนเลยเนี่ยดูแล้ว
อันนี้คั้นใส่เข้าไปในหมูพวกนี้เราจะมาผัดเราแบ่งไว้สองอัน
ก็จะใส่หอมใส่ผักชีฝรั่ง แล้วก็ชีสลงไปนะครับตอนนี้
ถ้าเรา
ไอ้นี่สักหน่อยไหมผงปรุงรสสักหน่อยไหม
เกลือไหมเกลือไหม แต่น้ำปลาเนาะเป็นลาบ คั่วเลยเนี่ย ปาก เหี้ยแม่ง ยังไม่ได้เลย ฟังเสียงขูดนะมีที่
ต้มผัก ส้มหมู
ให้มึงลงไปมือหนึ่งแล้ว อุ้ยแสบจังวะ
มามามา
มือออก เอาปั้นลองดูสิอันเล็กๆนะ ที่ยายนั้นปั้นน่ะนะ เล็กกว่านี้อีก
โอ้ยยังจะกะได้ไงวะเนี่ยเอาไปไม่เอาที่ใส่หมดแล้วหมดแล้ว
วางไว้อย่างเงี้ยมันเป๊ะ
มันมันมีชื่ออยู่นะ ชื่อภาษาฝรั่งอะไรอย่างนี้แหละฮะสำหรับเพื่อนๆนะ
ชื่อฝรั่งฝรั่งเศส
ถ้าเกิดว่าใครดูเมนูนี้แล้วแบบรู้ชื่อของจริงๆของมันนะ ช่วยบอกหน่อย
คอมเมนต์มา
อืมคอมเมนต์มา
คอมเมนต์ด้านล่าง
แต่ก็เยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะอยู่
ไหนบอกว่านิดเดียววะ
กินทั้งบ้าน
นี่นะครับคือ pork ball ของเรานะฮะ เราจะนำ pork ball ตัวนี้ที่เราปั้น ใส่ชีสเรียบร้อยเราจะลงไปทอด ให้มันเกิดความสุกความเกรียมก่อนแล้วเราค่อยจะเอาลงไปผัดคลุกกับเส้นนะครับรับรองว่าเมนูนี้
ก็จะเอามะเขือเทศไปบด เพื่อจะเอาไปผสมกับซอสมะเขือเทศให้มันมี texture นี่ก็เอามาบด
นี่
เสียงแม่งผมว่าตอนนี้ นี่เทใส่ขวยหมดเลย
เดี๋ยวคุย
เฮ้ยร้อน
บดมะเขือเทศให้มันแบบ เวลากินจะได้มีเนื้อสัมผัสมะเขือเทศ แต่มันยังไม่เข้มข้นเราจะเอาซอสมะเขือเทศไปใส่เพิ่มนะครับ
นี่ไหม
นี่คือมะเขือเทศทั้งหมดเลยนะเนี่ย ไม่น้อยนะเนี่ยครึ่งถ้วยเนี่ย
แล้วก็จะใส่เกลือลงไปให้มันเข้มข้นขึ้นตอนนี้มันขาดเค็มเพราะ
ตอนนี้มันเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆชิมดูเมื่อกี้นี้
มันเข้มข้น ให้ความมัน
ให้มันเข้มข้น
เปรี้ยว อมหวานเค็มเค็มปลายลิ้น
โอเคสามรส
นัวลึก
ไม่ว่ามันพอดีอยู่
เอาไหมขี้เถ้าอ่ะ อันนี้น้ำมันยังไม่ร้อนเฉย
อืม อย่าให้มันแตกนะ
เอ๊ะ
กระทะลง อืม
นั่นแหละ อุ้ย
อ่ะอ่ะ
ต่อไปเราก็จะผัดหอม
เรามา ผัดต่อเลยเอาอันนี้ใส่เลย
ช่วยกันผัด
มีอะไรกินหอมอ่ะ
อ่ะอ่ะควัดลงไป
นี่นะครับเราก็จะเอา
มะเขือเทศกับซอสที่เราเตรียมไว้
มะเขือเทศ
เฮ้ย
โยกหยิบโรยหยิบโรยใส่เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น มันจะเป็นก้อนเกินไปค่อยๆคลุกไปด้วย
อืม
เออคลุกไปด้วยคลุกไปด้วย คนคนตักข้างล่างขึ้นมา
นี่กล่องนะเห็นอยู่อ่ะ เอาปลาออก
โรยเกลือ
ปิดฝาซัน จกจกจก นึกว่าโดนฟันนี่แหละ เออคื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 อ
ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย
นี่นะครับ เราก็จะใส่หมูลง
ได้แล้ว เอาเชฟครับ
พอประมาณ
ใส่ลงไปหมดเลยอู้
ใส่เลยเดี๋ยวมันก็โหด
นี่แหละพอประมาณผมอะ
อุ้ยปวดหลังอยู่นะ
นี่อร่อยอร่อย
เอาไอ้เหี้ยแดก
ได้กลิ่นรู้เลยว่าอร่อย
ได้กลิ่นรู้เลย
แดกทั้งกินอย่างเงี้ยนะ
รู้เลย
นี่ ตักมาหมดเลย เออ นั่นแหละเอาหนึ่งพออยู่ อืม
มีอีกอีกหนึ่งอยู่นะ
ว้าว หอมจริง
หอมจริง
โอเคนะครับตอนนี้เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราค่อนข้างที่จะรีบนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตก
มาแรงจะด้วยมาแรงจะด้วย
อะไรวะเนี่ย ลงนี่นะ
ขนาดเราหลบมาอยู่ในนี้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ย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 
เหี้ย
เอากล้องโทรศัพท์ไป
เฮีย โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็เมื่อกี้ฝนตกตกแบบตกแรงแรงเลยแหละ
มึงมาไม่ลินนะ
แต่ดีอยู่ที่วันนี้เราทำอยู่แค่ป่ากล้วยหลังบ้านนะครับเราก็เลยมูฟเข้ามาในห้องอาร์ตได้ทันนะฮะ
ตอนนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เดี๋ยวเราจะมาทำการสวาปาม นี่ก่อนเลยเอาเอาไหนก่อนเอานี้ก่อนเนาะ
เปิดเนื้อเลยอ่ะ
เอาเนื้อ
อื้อหือ
ไม่แหล่ว่ะเนี่ย
ไปดิเอาไปดิเอาถือดูดิดูดิ นี่นะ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  ดูดู อือหือ อร่อยจริงๆนะ เนี่ยฮะ อร่อยยังไม่ครบสูตรเลย
มันไม่แหล่จะเกี่ยว
ฝรั่งเขาได้ตะเกียบหรอวะ
อืม
น่าเก็ตอยู่
มึงพูดจาอะไรเดีย วันนี้ลืมส่วนผสมหลายๆอย่าง
ที่จริงอ่ะตอนหมักหมูอ่ะตอนคั้นปั้นเป็นก้อนต้องเอาไข่ใส่ด้วย
แต่แม่งลืมดูไง
เพิ่งมานึกได้ตอนทอดแล้ว แต่ว่า อร่อยอยู่นะรสชาติมันเป็นเหมือน เหมือนสปาเกตตี้
น้ำเยอะกว่านี้
น้ำซอสมันน้อย
อยากซด
อืม เป็นยังไงสำหรับเมนูวันนี้
กัดหมูไปนึกถึงอะไร
ไม่แพงด้วยนะ
นึกถึงซาลาเปาอะ
อืม ไม่แพงด้วยนะตอนนี้ โอเคอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับถามว่ารสชาติดีไหมแล้วก็โอเคเลยนะ อร่อยเลยแหละ
ใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆทั่วไป
สำหรับ คนที่ไม่อยากออกไปไหน
อืม
สามารถทำกินอยู่บ้านได้แน่นอน
เนาะ
อืม
เพราะหมูอ่ะถ้าเราปั้นเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เราใส่ไมโครเวฟ อบให้มันให้มันสุกก็ได้ไงแล้วค่อยมาผัดใส่กัน
ใช่ ไม่ต้องมาลำบากอย่างเงี้ย
อืม สำหรับนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Amigo ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
กับรายการกินข้าวป่า ถ้าเกิดว่า อยากให้เราทำเมนูอะไรนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วย
คอมเมนต์มา
เป็นพวกเราและอยากจะเฟี้ยวก็ใครเขาขอให้คุณได้โปรด ขอแค่เพียงให้คุณนั้นช่วยกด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  subscribe
เย้ กด subscribe และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Amigo Gang ด้วยนะจ๊ะ